ผมขอแชร์ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ เลขไปซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะครับ ลอตเตอรี่ รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ งวดที่แล้วเสียดายนะครับ เก้ามาจริงๆนะแต่ว่า มันไม่มีเก้าไม่มีเก้าเจ็ดนะ เพราะว่า เก้าเจ็ด เราแตกสามตัวศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่งแล้ว มันออก บ่อยเกิน <laughs> ผมว่า แต่วันนี้ ผมโพสต์ไปให้ไปหาซื้อ เด่นหนึ่งครับ สวัสดีหกสิบสี่คนดูนะแม่วันนี้ ฝากบ้านนาคาเจ็ดเจ็ดเจ็ดด้วยนะครับซื้อ บิลแรกนะครับ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลดสูงสุด สามสิบบาทนะครับ บ่ไรโดนเลยเด้อ ไม่ค่อยว่างครับช่วงนี้ นอยเมื่อวันวันนี้เข้านะ นอยเล่นยากมากครับ คือมันเล่นบาลแต่ไม่รู้ว่าไปตรงกับใครหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจกัน มีเก้าจริงๆนะครับงวดที่แล้ว เพราะว่าเป็นปี ปีมะโรง ปีมังกร ปีของพญานาค แต่ผมเน้นเก้าสองกับเก้าห้าเม้งออกเก้าเจ็ด ออกแล้วออกอีกนะฮะออกออกอย่างวะออกเก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดห้าเจ็ดใช่ไหม ล่างออกอะไรนะ จื้อไม่ได้ผมจำไม่ได้ครับ ห้าเจ็ด ล่างออกอะไรแม่ เจ็ดห้าเจ็ด อ๋อล่างออกแปดห้าเห็นไหม เดือนธันวาออกสามงวด เลขมงคลทั้งนั้นเลย แล้วก็งวด ปิดท้ายห้าสี่สี่ป่ะเออห้าสี่สี่ แปดเก้าเห็นไหม แล้วพอมาต้นเดือนนี่ ออกง่ายมากเลย <laughs> ออกเลขวันครู ออกเลขวันครูหกหนึ่งหนึ่งหก ว่ามีไผคิดดอกว่าเสียออกออก แล้วก็ ถ้าสังเกตดูนะครับปีนี้อาจจะเป็นของปีผมว่าน่าจะเป็นปี เบิ้ลหามหรือเปล่าพ่อแม่พี่แม่แม่สังเกตดูป้าป้าแม่แม่พี่พี่สังเกตดูนะ เลขออกมา เจ็ดห้าเจ็ดแม่นบ่ ห้าสี่สี่แล้วก็ เก้าเจ็ดเก้าเห็นไหมหามสามงวดแล้วนะ อืมปีที่แล้ว มันเป็นปีของเบิ้ลอ่าปีนี้อ่ะผมไม่รู้ว่ามันต้องมีเลขไหล ปีก่อนนู้นไหลศูนย์เห็นบ่พอปีที่แล้วไหลเบิ้ล เนี่ยออกต้นปีนี่ ออกหกหนึ่งมีหกมามีหนึ่งมา แล้วก็มีเจ็ดมีเก้ามา ผมว่ามันต้องมีเลขที่มันไหลนะปีนี้นะแต่บ่รู้เป็นตัวใด รอเบิงรอเบิงงวดนี้เดี๋ยวผมขอแซแป๊บเด้อ แล้วลิงก์ด้วยนะครับบ้านนาคาสิบเปอร์เซ็นต์นะมีเกือบใช้สูตรนี้แหละงวดที่แล้วมันเด่น มันชนห้าครับเออมันชนห้า ไม่ได้ไล่งวดที่แล้วนะเสียดาย คันผมไล่นะ แต่ผมว่าน่าจะมีคนถืออยู่เพราะว่าห้าหกกับห้าเก้าถ้าไปเอาไปกันนะ แต่เมื่อนี้ผมก็สิใส่สูตรนี้ละแต่บ่รู้มันสิเขาบ่เขา แป๊บเด้อ กำลังลบอยู่ มื้อนี้วันที่ยี่สิบสอง เอาฟังนะครับ หวยไทยนะ ผมลงไปแล้วล่ะ ผมว่ามีหนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับเลขออกวัน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะออกวันพฤหัส กำลังวันมี หนึ่งสี่แล้วก็เจ็ดมันเคยแตกสามตัวไปแล้วเด้อหนึ่งสี่แล้วก็เจ็ดนะครับ ผมว่าน่าจะมีหนึ่ง งวดหน้าเนี่ยเพราะว่าเลขออกวันพฤหัสกำลังวันมีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดมันเคยแตกสามตัวไปแล้ว ที่ผมลงใน TikTok นะ แป๊บเด้อแม่มา แต่ผมว่าน่าสิมีหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวผม save ให้แคบแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมเบิ้งก็ลาวมื้อนี้มันซนตัวไหน เลขเด่นสี่ตัวสำหรับรัฐบาล ฝากบ้านนาคาเจ็ดเจ็ดเจ็ดด้วยนะครับไม่มีที่ซื้อแทนกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ไม่การันตีเด้อ นาคาเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะซื้อบิลแรกลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลดเลขเด่นนะครับมาทุกงวดนะบางงวดก็มาสามตัว โชว์ที่กินแล้วผอมบ้างใครจะได้ไปซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้แอดมินนะครับอันนี้จะเป็นขนมไทยนะงวดวันที่สิบเจ็ดเข้าเก้านะครับก็ต้องลีลาเอาไปเลย ยุใส่วะ อ่ะงวดนี้ครับ ในกลุ่มผมปล่อยไปแล้วลงเมื่อวานนี้ ขนมไทยนะครับศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดจับให้ได้สามตัวเด้อหวยออกวันพฤหัสนะก็รางวัลมีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดนะเป็นแค่แนวทางเด้อ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับจับให้ได้สามตัวส่วนอันนี้เลขไปหาซื้อลอตเตอรี่บ่รู้ตรงกับไผบ่บ่รู้คือกัน แต่งวดนี้นะ ผมคิดว่ารัฐบาลนะสิมีหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งเน้นแปดหนึ่งนะครับ วันสิมีหนึ่งเพราะหวยออกวัน ออกวันพฤหัส มีหนึ่งออกหกหนึ่งแล้วบ่แม่นสิออกหนึ่งแปดแล้วหนึ่งเจ็ดบ่ อ่ะที